สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน TikTok นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนอีเมลที่ผูกกับบัญชี TikTok ของเรานะครับเป็นอีเมลอื่น วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้าแอป TikTok มาให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดไปที่เมนูโปรไฟล์นะครับตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้ ชึบ และก็ในหน้านี้ให้ไปที่เมนูเบอร์เกอร์นะครับเมนูขีดขีดขีด3อัน เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้เพื่อนๆจิ้มไปที่เมนูแรกเลยจัดการบัญชีหรือที่เป็นรูปไอคอนรูปคนนะครับ
Okay.
ในส่วนของตรงนี้ให้เอานิ้วแตะไปที่อีเมลของเราได้เลยครับผม และเขาก็จะถามว่าต้องการเปลี่ยนอีเมลใช่หรือไม่นะครับเราก็กดไปที่เปลี่ยนอีเมล จากนั้นนะครับให้เราไปเช็คที่อีเมลปัจจุบันของเราก่อนครับผมทาง TikTok เขาจะส่งรหัสไป6ตัวนะครับให้เราเอามากรอกที่ช่องตรงนี้ได้เลย และตรงนี้ก็คือรหัสยืนยันที่เราต้องเอาไปกรอกนั่นเองแต่ถ้าเกิดของใครรอประมาณ1นาทีแล้วยังไม่ได้รหัสนะครับ ให้กดไปที่ส่งรหัสอีกครั้งตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปรอรับรหัสและนำมากรอกในช่องนี้ให้เรียบร้อย เมื่อเรากรอกรหัสถูกต้องนะครับเขาจะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้ให้เพื่อนๆกรอกอีเมลใหม่ที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนไปได้เลย จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มส่งรหัส1ที และก็ไปเช็คเมลนะครับที่อีเมลใหม่ที่เพื่อนๆเพิ่งกรอกไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนำรหัส6ตัวมากรอกตรงช่องนี้นะครับผม ถ้าเกิดรหัสที่เรากรอกไปถูกต้องนะครับเขาก็จะมาที่หน้านี้ก็แปลว่าเราเปลี่ยนรหัสเสร็จเรียบร้อยในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการรับข่าวสารจากทาง TikTok ไปที่อีเมลของเราก็กดไปที่รับการอัปเดตนะครับแต่ของผมจะกดไปที่ไม่นะครับผมชึบและเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ก็กด back กลับไปใช้งาน TikTok ได้ตามปกติเลย โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ